บ่ได้หมอ หนึ่ง เออ ได้ 1 วิ โอ้ ได้วิเดียวนะ เป๋นหยัง เป๋นหยัง บ่ได้แต๊หมอครับ ท่านี้มันยากเนาะ
เออ ถ้าหมออยากได้ก็บ่ยาก บ่ยากพอกะ
เอา เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าครับนี่ เจ้าหัวเลย อย่าเอาแขนศอก เอา มาเดี๋ยวนี้ เอา จดหมายถึงคุณทิติมาน้อย มีจดหมายมาอีกแล้วครับ
จดหมายมายัง
<laughs> จากโรงพยาบาล คุณหมอส่งมา ท่าออกกำลังกายวันนั้นบ่ผ่านหนึ่งท่า ท่าตี้เอาตี๋นซ้ายมากีบหูขวา บ่ ตี๋นขวามากีบหูซ้ายนะ อันนั้นบ่ผ่าน
มันถึงยากบ่ได้แต๊นะ
บ่ผ่านนะ มาเดี๋ยวเนี้ย เปิ้นจะหื้อท่าใหม่ไป มันเนี่ย ท่านั้นมันได้ บ่ได้แต๊ๆ หมอเปิ้นว่า หมอเปิ้นเข้าใจ๋ละ
กี่ท่า ท่าใหม่นี่มันเดี๋ยวนี้
ก็เนี่ย หื้อเลือกนะ เปิ้นหื้อมาสามท่า หื้อเลือกเอาว่าจะเอาท่าใด แล้วก็ไปแตนท่านั้น เอาใจ๊แค่หนึ่งท่าเท่านั้นอะ มีตี๋น มีตี๋น ใจ๊ตี๋นเนาะ ใจ๊หัวกับใจ๊แขนศอก จะเอาท่าใด
ตี๋นกั๋น
อ่ะ ลองเนาะ เปิ้นตั้งกล้องไว้เรียบร้อยละ มา ลองอ่ะ
อัดวิดีโอเลยอีก
แม่น ส่งหื้อหมอกำกา อ้าว <coughs> อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค อย่างนี้ ท่านี้ง่ายหอ ยกตี๋นซ้ายค้างไว้ 5 วิ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ยังบ่ได้ เอาใหม่ อ่ะ
อ่ะ เอากำ กำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ยกตี๋นขวา 5 วิ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้า ท่านี้ง่ายไปก็ ง่ายลำนะเปิ้นว่า อ่ะ สเต็ปสุดท้ายอ่ะ ท่าเดียวเนี่ย ท่าเก่าเนี่ย ยกตี๋นซ้ายกับตี๋นขวาพร้อมกั๋น ค้างไว้ 5 วิ ลองมาแล้ว ยกพร้อมกั๋นก่ะ
โอ้ มันบ่ได้แหละ
ยกพร้อมกั๋นสองข้างก่ะ
มันจะไปได้หยัง
5 วิบ่ได้นะ ลองมาก่ะ ลองยก
มันจะได้ก่อ
ลองมาก่ะ
ถ้ายกพร้อมกั๋นอี้
เออ
อี้เนาะอัน
อ่ะ 1 วิ เอ้ย เกือบละ เกือบละ เกือบผ่านละ
มันบ่ได้แหละ
มาวิละ เหลี่ยม 4 วิบ่ได้
บ่ มันบ่ได้แหละ จะไปง่าวเห็น ง่าว
ก็ยังว่ากระโดดค้างไว้หั้น
มันจะไปค้างหยัง
5 วิ
ค้างนี่ก็ก่ำลังจะตากหงายปุ้นเนาะ
อ่ะ ลองกั๋นมัน ได้อยู่นะ
เออ เอาท่าอี้มาหื้อกูเนี่ย ท่านี้ดีๆ พ่องตึงบ่ได้นี่กะ
บ่ได้ท่านี้ บ่ได้หมอ หนึ่ง เออ ได้ 1 วิ โอ้ ได้วิเดียวนะ เป๋นหยัง เป๋นหยัง บ่ได้แต๊หมอครับ ท่านี้มันยากเนาะ
เออ ถ้าหมออยากได้ก็บ่ยาก บ่ยากพอกะ
เอา เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าครับนี่ เจ้าหัวเลย อย่าเอาแขนศอก เอา มาเดี๋ยวนี้ เอา เหลี่ยมสองท่านี่ เอา
เอาหัว
เอาหัวเอ้ย
เออ
โอ้ ท่านี้ซ้ำง่ายเลย ท่าตะกี้ไหล หมุนหัวไปทางซ้าย 5 วิ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค โอ้ ง่าย หมุนไปทางขวา 5 วิ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ง่าย ท่านี้ผ่านฉลุย อ่ะ สเต็ปสุดท้าย ได้ก่ะ สเต็ปสุดท้าย
ของไอ้นี่นะ
สเต็ปสุดท้าย หมุนหัวมาข้างหลัง 5 วิ ลองหมุนลอ เอากะหัวมากะ จะไปเอาไหล่มา
ได้หยัง
ลองผ่อดีๆ ลองผ่อดี
บ่ได้แหละ
จะไปเอาไหล่มา เอากะหัว
บ่ได้แหละ นี่ มันบ่ได้แหละ ไผเยียะได้
ได้ก่ะ
บ่ได้ มึงเยียะได้ มึงเยียะผ่อลอ เยียะผ่อลอ
เปิ้นบ่ได้เป๋นอย่างนี้
ถ้าหมอเยียะได้ก็มาเยียะ มาเยียะผ่อลอ หมุนหัวไปทางหลังเนี่ย ไผเยียะได้
บ่ได้แต่นะ บ่ได้เนี่ย
บ่ได้แหละ
เยียะได้ท่าสุดท้ายแล้ว อ่ะ แขนศอก อ่ะ ถ้าบ่ได้ท่านี้ก็บ่จ้างจะจ้วยเหลือแล้ว อ่ะ ตามใจ๋เต๊อะ
เยียะได้ แขนศอก
อ่ะ ยกแขนศอก จะเอาข้างใด หันข้างใด
ข้างขวา อ่ะ
ยกมาตั้งฉากอี้ เอามาตั้งฉากอี้ เสร็จทีเนี้ย เอาตัดป๋ายแขนศอกเนี่ย มาตั้งไว้บนหัว 5 วิ
เออ แต่ละท่าเนาะ
ก็เอามาตั้งไว้บนหัวบ่ได้เหรอ ก็ก้มหัวลงไปใส่ก็ได้เหรอ
ก้มจะได้ มันดึงบ่ได้เลย มันจะไปตั้งหยังกลางหัวนั่น โอ้ย
มันเป๋น แล้วลองเอาข้างซ้ายลอ ข้างขวาบ่ได้ ลองข้างซ้ายลอ เงี่ยงหัวใส่ก่ะ เงี่ยงหัวใส่ก่ะ จะเอาแขนไว้ตี้เก่าก่ะ จะไปเอาแขนลงมาตวยหยัง เงี่ยงหัวก้มหัวลงไปก่ะ
โอ้ย มันบ่ได้แหละ
อู้ เนาะ
หมอเยียะได้ก็เยียะผ่อเลย
บ่หายอะ เอ้ย บ่แล้วอะ
ออกก๋ำลังก๋ายจะอี้น่ะ เอาท่าดีๆ พ่องก่า ท่านี้เยียะได้ เอาจะอี้ไปเยียะ แต่ละท่านี่ โอ้ย บ่เยียะ เยียะบ่ได้เลยเด้อ
บ่เยียะเนาะ เนาะ
เยียะ
บ่อี้บ่ได้ก็เยียะบ่ได้เฮ้ย
ใผเยียะได้ยังมาเยียะ เอาบ่ โอ้ ไอ้นี่